Five is the joy of being alive นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมารีวิวก็คือเล่มนี้เลยค่ะ สิ่งดีๆที่นับได้นะคะ เป็นนิทานภาพค่ะ เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลได้เลยค่ะ เป็นนิทานสองภาษานะคะ บอกเล่าเรื่องราวความรักค่ะ สิ่งดีๆ ให้ทบทวนสิ่งดีๆก่อนที่จะนอนนะคะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสิ่งดีๆที่นับได้นะคะ Counting Blessing นะคะ เป็นนิทานอบอุ่นหัวใจด้วยการนับสิ่งดีๆก่อนเข้านอนค่ะ เป็นนิทานภาพนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ โดยหนังสือนะคะ กระดาษก็จะเป็นกระดาษนิทานธรรมดาค่ะ ก็ปกนะคะก็จะเป็นกระดาษแข็งหนา แล้วก็ข้างในก็เป็นกระดาษบางเป็นที่เป็นกระดาษนิทานธรรมดาค่ะ เริ่มเรื่องนะคะก็จะเป็นแม่หมากับลูกหมาค่ะ สิ่งดีๆมีมากมายในชีวิตมาลองคิดลองทายดีไหมหนอ ค่อยๆนับด้วยกันทีละข้อไม่รีรออีกเดี๋ยวเราได้รู้กันนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแปลโดยใช้คำคล้องจองนะคะ ก็คือจะดีสำหรับเด็กๆค่ะทำให้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการออกเสียงได้ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นนิทานสองภาษานะคะก็ถ้าเกิดว่าเด็กๆได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กๆยังไม่ได้เนี่ยจะแนะนำให้อ่านนะคะ เป็นภาษาไทยจนเด็กๆจำเรื่องราวได้หมดก่อนนะคะ ถึงค่อยๆสอดแทรกคำศัพท์แล้วก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ข้อหนึ่งคือครอบครัวที่มีความสุข A happy family is number one นะคะ อันนี้เป็นนิทานภาพค่ะ โดยนิทานภาพที่ดีนะคะ ก็เด็กๆเนี่ยจะดูภาพแล้วก็สังเกตสิ่งรอบๆนะคะ ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่านประโยคค่ะ หัวใจผูกด้วยรักไว้คือข้อสองนะคะ เล่นสนุกด้วยกันข้อสามจอง อันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะคุยกับเด็กๆได้นะคะว่าอันนี้ลูกหมากำลังทำอะไร ลูกหมามีความสุข หรือว่าลูกหมารู้สึกอย่างไรนะคะ ตื่นเต้นดีใจแบบนี้ค่ะ ข้อสี่คือท้องฟ้างามที่เบื้องบนนะคะ อันนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ หรือว่าลูกหมาเนี่ยมีความสุขกับสิ่งรอบกายค่ะ ข้อห้าคือยินดีที่มีชีวิตอยู่นะคะ Five is the joy of being alive นะคะ ก็ภาษาอังกฤษเขาก็เป็นคำคล้องจองเหมือนกันค่ะ ข้อหกคือมือคู่นี้ที่กุมกันไว้ Six is your palm in mine นะคะ ข้อเจ็ดคือเสียงสายฝนที่โปรยปราย ข้อแปดคือแดดรำไรแสงอบอุ่น อันนี้คนวาดอะค่ะ วาดภาพนอกจากหมาจะน่ารักแล้วนะคะ วาดตัวแสงอาทิตย์เนี่ยได้มีพลังมากๆเลยด้วย ใช้สีใช้สีสันสดใสนะคะ ข้อเก้าคืออาหารแสนอร่อย ข้อสิบคือคอยจูบก่อนนอนหลับฝันและเมื่อใกล้ถึงตอนสิ้นสุดวัน การได้อยู่กับเธอนั้นช่างแสนดีนะคะ ก็แปลได้น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ มีหัวใจเต็มไปหมดเลย เรานับสิ่งดีๆได้สิบข้อและยังมีให้เรานับได้อีก แต่ตอนนี้หลับได้แล้วนะ ดวงใจขอให้หนูหลับสบายและฝันดีค่ะ ก็เป็นหนังสือที่เหมาะกับการอ่านก่อนนอนมากๆเลยนะคะ โดยนะคะเรื่องและภาพโดยคุณเอมมาโดนะคะ แล้วก็แปลโดยคุณรุ่งอรุณสัมปชลิตค่ะ จากสำนักพิมพ์นามีบุ๊กนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีแนะนำค่ะว่า ให้คุณพ่อคุณแม่ลองถามเด็กๆว่าวันนี้สิ่งดีๆของหนูมีอะไรบ้าง เพราะว่าอะไรนะคะ อันนี้ราคาหลังปกนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ สอง ปีขึ้นไปนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กบุคคลและสถานที่สิ่งแวดล้อมค่ะ ก็เป็นหนังสือดีๆที่อยากจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดหนังสือดีๆในตอนหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ